สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของคุณครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายตอนสายๆจักหน่อยของวันที่ อ่ายี่สิบเนาะค่ะมื้อนี้ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ วันอาทิตย์ครูแมวเหมียวก็กำลังเตรียมตัวเดินทางว่าสิไปเคลียร์งานอยู่โรงเรียนในจักหน่อยเพอมื้ออื่น มีอ่าการประเมินคุณครูเพิ่นเนาะค่ะก็เลยอยากไปเช็คเอกสารว่าเรียบร้อยบ่เนาะค่ะก็เลยสิได้เข้าไปจะสิได้กลับเข้ามาบ้านทีหนึ่งแดดแห้งๆค่ะ แต่ว่าก็ลมแรงนะคะ ตอนมื้อเช้า อ่ายามมื้อเช้าเพิ่นมีหมอกมีหมอกลงมานะคะ อากาศก็เริ่มเย็นนะคะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะคะ เห็นอ่าทางน้องมานะเพิ่นเดินทางไปเนาะค่ะมื้อเช้านี่ค่ะเดินทางเห็นรถเพิ่นเสีย อันนี้ก็คืออุปสรรคนะคะ ที่เกิดขึ้นในระหว่างการเดินทางของแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยก็ถือว่าโชคดี เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเข้าป่าเข้าดงเข้าดอนไปก็เป็นอ่าหยังก็วิถีชีวิตของคนเดินทางทุกมื้อทุกมื้อก็โชคดีมีชัย ให้มีโชคมีชัยทุกมื้อทุกมื้อเด้อค่ะน้องมานะก็ได้นะคะก็ไปเบิ่งการแสดงของเพิ่นทุกมื้อน่ะนะคะ ให้กำลังใจเพิ่นทุกมื้อทุกวันเพราะว่าเฝ้าติดตามการเติบโตของเพิ่นจนกระทั่งเห็นเพิ่นไคแน่ขึ้นมาก็ดีใจบทพระปิ่นแก้ว นะคะก็ถึงเวลาที่ได้ออกโรงเนาะค่ะออกโรงให้พ่อๆแม่ได้ชื่นอกชื่นใจเห็นแล้วก็ม่วนเนาะค่ะฟังเพลงเพิ่นฮ้อง ทุกๆเพลงที่ออกมาก็สร้างความประทับใจโดยเอกลักษณ์ของเสียงที่เสียงดังก้องกังวานจั่งใดก็คิดฮอดคือเก่าผู้บ่าวน้อยภูพานของครูแมวเหมียว นะคะก็ดีใจกับพ่อๆแม่ เอฟ ซี เพิ่นยังฮักยังแพงติดตามไปให้กำลังใจบ่ว่าจะ หยังก็มีอุปสรรคหยังก็แล้วแต่นะคะ เห็นเพิ่นขึ้นไปด้านหลังเวทีไปกับหยังก็อ่าแก้วน้ำมานะคะอันนั้นก็เป็นภาพน่ารักได้พี่สุสายใยนี่ครูคุณครูน่ะบ่คิดเลยว่าเพิ่นสิแสดงบทบาทที่แบบดื้อๆดื้อๆทะเล่นทะเล่นแบบนี้ได้โอ้เนาะเขาเจ้าเป็นศิลปินนี่เขาเจ้าแสดงได้ทุกบททุกบาทจริงๆนะคะเห็นไปกับมานะขึ้นไปเพราะว่าเทิงเวทีนี่คือเป็นบทบาทที่เพิ่นแสดงร่วมกันนะคะก็ สร้างความประทับใจให้คุณครูคือกันได้อันนี้ก็ได้พ่อๆแม่ๆเนาะเอามื้อนี้ก็ฟังเพลงถ่ายคลิปเพื่อให้กำลังใจน้องมานะไปนำกันเนาะค่ะว่าเดินทางก็ทุกมื้อก็ให้ปลอดภัยแสดงจั่งใดบนเวทีก็ให้ดังให้ปังพ่อแม่ฮักหอมคือเก่าเด้อค่ะบักหลาเด้อกับเพลงนักสู้ภูพานบ่ได้ฟังโดนแล้วก็คิดฮอดเพิ่นนะคะเอาทักทายไว้เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคุณครูจะเดินทางไปโรงเรียนก่อนนะคะอยู่ดีมีชัยมีความสุขสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ
นักสู้ผู้พานจากบ้านจากเรือนมาไกล ตั้งปณิธานเอาไว้ ในใจอยากเป็นหมอลำรูปผมไม่หล่อเนื้อตัวทั้งแหลกทั้งดำยังมีเสียงพอช่วยคำเป็นใบเบิกทางสร้างฝัน ไหว้ปู่ผู้พานลูกหลานสิมาขอ พร กราบปู่กราบย่าขอ พ่อแม่พี่น้องทางบ้าน บักลาไปเด้อไปเป็นหมอลำอย่างที่ต้องการได้ดีสิมาสร้างบ้านบ่ลืมผู้ผ่านสักคน อดเอาเด้อลาคำเว้าคำจายามหมิ่น แม้นเพียงได้ยินคำบุรีนี่อย่าไปสน สร้างเงินสร้างงานย้อนเฮาหมอลำคนจน เอาให้ชนะใจคนด้วยผลงานด้านศิลปิน ผมมานะชัยหมอลำน้องใหม่ คนนี้ ฝากไว้ในใจ เอฟ ซี คนดีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฮักผมสักหน่อยฮักผมสักนิดอย่าคิดเปลี่ยนแปลงกราบแฟนทุกคนทุกแห่งด้วยความฮักแพงผู้บ่าวผู้พาน อดเอาเด้อลาคำเว้าคำจายามหมิ่น แม้นเพียงได้ยินคำบุรีนี่อย่าไปสน สร้างเงินสร้างงานย้อนเฮาหมอลำคนจน เอาให้ชนะใจคนด้วยผลงานด้านศิลปิน ผมมานะชัยหมอลำน้องใหม่ คนนี้ ฝากไว้ในใจ เอฟ ซี คนดีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฮักผมสักหน่อยฮักผมสักนิดอย่าคิดเปลี่ยนแปลงกราบแฟนทุกคนทุกแห่งด้วยความฮักแพง ผู้บ่าวผู้พาน